น้องโลมาเล่นลูกบอลอยู่นะคะ แบบว่าคอหมุนได้ร้อยหกสิบองศาเลยนะ ช็อกโกแลตครัวซองน่ากินมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apple Zidery วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ Gold Coast นะคะ มาดูกันว่า หนึ่ง วันใน Gold Coast เนี่ย เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย
ก็จะแจกอันนี้มา เออ ไม่ใช่แจกค่ะ ซื้อค่ะ สิบดอล บัตรอันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นบัตรขึ้นรถเนาะ คล้ายๆกับโอปอที่ซิดนีย์ แล้วก็จะเจอพวกนกพวกนี้อยู่ในร้าน เป็นปกติเลยนะคะ นกพวกนี้ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ มาแล้วรถเมล์สายเจ็ดเจ็ดเจ็ด ครั้งที่เราใช้ ขนส่งนะคะ เราก็ต้องแท็บใบนี้นะคะ ก็ไม่งั้นก็จะโดนปรับจ้า ตอนนี้ นี่คือตึกที่เราต้องนอนคืนนี้นะคะฮิลตัน ข้ามถนนค่ะ ข้ามถนน ระหว่างทางก็มีร้านขายของอะไรอย่างนี้เยอะแยะเลยค่ะ ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เราก็แวะที่ Woolworths นะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็แวะซื้อขนมด้วย อันนี้เป็น Pringles นะคะ นี่เป็นแบบซองทุกคน เป็นซองน้อยๆข้างในมีอีกห้าซองข้างใน ไปจ่ายเงิน นี่เขาก็จะให้เราจ่ายเงินแบบว่าจ่ายกันเองนะคะ ติ้งเลยค่ะ นี่แล้วก็ติดค่ะ วางค่ะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ เป็นเป็นขนมปังแล้วก็อะโวคาโดแล้วก็ไข่ อันนี้เป็นชีส นี่อันนี้ของไอน่ากินมากอ่ะ ของน้องไม้ มาแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นราคานะคะ ในนี้เขาก็จะมีแบบว่าให้จ่ายเงิน ล็อกเกอร์ค่ะ นี่ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ยัดของทุกคนเข้าไปข้างในนะคะ นี่มีนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปชมรอบๆ Gold Coast ด้วยนะคะ ทุกคน โอ้ย มันนกกินน้ำแบบนี้เหรอ กินน้ำหรือกินปลาอยู่น่ะ โอ้ย อ๋อน้อง น้องกำลังแต่งทรงขนตัวเองนะคะ เล็มเล็มเล็มอ้าว เล็มเล็มอุ้ยอุ้ยอุ้ย คือแบบว่าคอหมุนได้ร้อยหกสิบองศาเลยนะสามร้อยหกสิบอง น้องโลมาเล่นลูกบอลอยู่นะคะ น่ารักจังเลย อยากจับจัง เอ้ย นานๆจะได้เห็นหมีขั้วโลกเหนือนะคะ ปกติถ้าวันไหนอากาศร้อนๆเนี่ยหมีเขาก็จะไม่ออกมานะคะ นั่นไง น้องหมีสองตัวแล้วสองตัวแล้ว น้ำใสมาก ดูสิ หมีจะคอยาวๆอ้าว อ้าว ตัวสูงมากเลย ตัวนั้นก็กำลังเล่นน้ำอยู่ อ๋อน้องกินปลาแล้วจ้า น้องนั้นก็กินปลาอยู่ โอ้ยน้องเก่งอ่ะ น้องลอยตัวได้ด้วย มุมใต้น้ำของน้องหมีนะคะ เรามาดูนะคะว่าน้องหมี นั่งยังไง น้องลอยอยู่อ่ะ คือแบบ ในน้ำแล้วตัวเบา จริงๆทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะหมีอ่ะ เห็น อุ้งตีนแล้วแบบนึกถึงคนที่แบบ กินอุ้งตีนหมีอ่ะ ไปกินน้องทำไม น้องน่าสงสาร ดูสิน้องน่าเอ็นดูน่ารัก อุ้งตีนน้อยๆลอยไปลอยมา <laughs> นั่นไง จูจูไหนอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่ตรงนู้น ตรงนี้เขาก็กำลังก่อสร้างนะคะ ยังไม่เสร็จเป็นโครงแบบนี้เลยนะ ว้าว บอกว่าจับได้นะคะ แต่ว่าให้จับตรงด้านข้างนะคะ ห้ามจับหัวกับหางนะคะ แต่ว่าใครจะจับได้คะ น้ำลึกมากเลย ให้จับข้างๆเอา ห้ามจับหัวกับหาง อุ้ยมาแล้วปลามาแล้ว นอนเรียงกันแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ปลาอะไรเขาเนี่ย
อุ้ย
ของจริงเนาะ มันลึกก็มันจับไม่ได้อย่างเงี้ย
ตาเขาปุบปุบโผล่อยู่น่ะ หลับตา ปิดตา หลับตา ปิดตา
ดูดูดิเนี่ยเขาถึงบอกโดนหางปลากระเบนแทงตาย
หางปลากระเบนยาวมาก
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว จับไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
อย่าจับหัวนะเธอ ข้างๆอย่างเดียวนะ ทำหน้าหน่อยดิ มาใหม่แล้ว ผมยังเปียกอยู่เลยอ่ะเธอ
จับหัวมันนะ
อันนี้ตัวเล็กนะ ตัวเล็กก็จับได้เหรอ แต่ว่ากลัวไม่เอา อันนี้หางมันนิดเดียวเองอ่ะ Can you?
Go down.
คนก็มาว่ายน้ำดูปลากันนะคะ ว่ายน้ำกับฉลาม
ฉลามแต่คือของจริงว่ะ
ฉลามหายไปแล้วอยู่ ยังกับนก ปลาแบบมากันเป็นแนวเฉียงเลยค่ะ โอ้ ใหญ่มาก นกตัวนี้ทำอะไรอยู่ นกกางแขนรับลม อุ้ยไปก็มาดูเพนกวินกันนะคะอ้าว หลบ
พี่ไปเมลเบิร์น
นี่
มันแบบนี้เลยเหรอ ใช่ มันขึ้นมาจากทะเลเลย
หนาวไหมล่ะ ยืนบนหิมะยืนบนน้ำแข็ง นี่ไง เนี่ยตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้เราเข้ามาดูพวกแมงกะพรุนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ moon jelly นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ล่องลอยอยู่ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ห้องแลบค่ะ โรงเรียนนี้จังเป็นแบบนี้ นี่ รถบัสที่นี่ สีเขียว รถนี้มีแต่เรา เย้ น้องแนนเย้ แล้วเราเดินเดินมานะคะ ก็มีเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้เฉยเลย นี่ค่ะ slingshot แล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยปุ้งขึ้นไปแล้วก็จะพุ่งไปข้างบน อุ้ย เอ้ย รีวิวที่พักจ้า นี่คือที่พักคืนนี้ของเรา เดินเข้ามาจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ และตรงเข้ามาอีกก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ดูวิวในห้องนอนนี้ ว้าว มีห้องซักผ้าแอบอยู่ตรงนี้นะคะ มาทางนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องครัว ตู้เย็น เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอีกห้องนึง มีห้องน้ำในตัวด้วย นี่จ้า อู้หู และที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้เสียวมากค่ะ นี่ชั้นสี่สิบสองนะคะทุกคน โห สูงมากอะ เราพักอยู่ที่โรงแรมฮิลตันนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ สวยมากๆที่ Gold Coast ควีนส์แลนด์ ฮัลโหล ควีนส์แลนด์ วิวคือแบบที่สุดอะ ไงนั่นไงเครื่องเล่นเขากำลังเล่นอยู่ ก็จะเด้งไปเด้งมาแบบนี้นะคะ โอ้ยไม่กล้าเล่นน่ะกลัว นี่คือ Cavill Avenue นะคะ นี่ จะเป็นแบบแหล่งใจกลางนิดนึง นิดนึง มีสีสัน ไปแล้ว
ปกติของเล่นอันเนี้ยมันจะขี่ช้ามากเลยนะที่เราเห็นในห้างอะแต่อันนี้คือแบบไวมากงงมากแม่
อันนี้สั่งแบบเป็น entree กรุบกริบก่อนนะคะ เป็น onion ring นะ หัวหอมทอดนั่นเองจ้ะ ร้านนี้จ้า Healthy Burger ค่ะ เขาทำไม่นี่อยู่ โคน โคนไอติมแบบนี้ นี่พอได้แล้วเขาก็จะม้วนเป็นโคนแบบนี้นะคะ ป๊าบ เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ โคนสดๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไทยนะคะ ชื่อร้าน Coco Hut นะคะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารเย็นของเรากะเพรานะคะ ใส่หน่อไม้ด้วย แล้วก็น้ำมะพร้าว มีร่มปักน่ารักน่ารัก เรามากินที่ร้านเกาหลีนะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเกาหลีเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ขนมหวานนะคะ เป็นร้านชูโรสนะคะ ไปเลยจ้า นี่เป็นแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลต รสต่างๆ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เป็น milk chocolate นะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ Spanish caramel นี่ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกล้วยกับสตรอเบอรี่ค่ะ
ตลกจังดูเด็กก็มองนะทุกคน
Oh,
Oh.
inside they have the, they're green and they're inside, but they're not real. But they're
Opposite real. What is that?
they're opposite to real.
Fake. Yeah, I this one for you, Valentine.
Yeah, fake.
Valentine. Valentine, the people give it to you.
Valentine's Day. What would I give you?
Fake flower.
So
Yes. Oh my god.
ทุกคนวันนี้เรามาลองกินองุ่น candy กันนะคะ เขาบอกว่าเป็นองุ่นรสสายไหม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Nancy, this one, this one, yeah,
อืม
my.
เนี่ยอันนี้อร่อย มาก
อร่อยมาก
They just have this.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
องุ่นรสสายไหมค่ะทุกคนอร่อยมาก
Yummy.
ซื้อมาคือแบบโดนลุมถึงมากองุ่นอันนี้จะหมดแล้วอ่ะ อันนี้องุ่นธรรมดานะคะ อุ้ยอร่อยจริงๆทุกคน
อืม
เราซื้อที่ Woolworths นะคะ
เป็นปกติเป็นคนไม่กินองุ่นเลยนะทุกคน แต่ว่าพอได้กินไอเนี้ยองุ่นรสสายไหมเนี่ยฟินอะ
มันแบบองุ่นแบบ เหมือนมีลิ้นจี่ด้วย หอมๆแบบนั้นอ่ะ